สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดรู้จักหวานเจี๊ยบเน็ตไอดอลชื่อดังดีกรีระดับ CEO ดีเจอนาคตยังอีกไกลเป็นอีกหนึ่งเน็ตไอดอลสาวที่ใครได้เห็นต่างเป็นอันต้องตกหลุมรักสำหรับหวานเจี๊ยบ ธมลวรรณชาวชลบุรีวัย 23 ปีสาวแกร่งสุดเซ็กซี่มากความสามารถที่มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คนนอกจากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วหลายคนอาจจะคุ้นตาในตำแหน่งดีเจหวานเจี๊ยบ EDM และเพลงโจโจรับเปิดเพลงนอกสถานที่ตามงานต่างๆแต่หวานเจี๊ยบยังมีธุรกิจด้านความงามเป็น CEO ของผลิตภัณฑ์ซาร่าโสมสับปะรดไทยแลนด์จูออร่าไทยแลนด์อีกด้วยเรียกว่าเธอเป็นทั้งเน็ตไอดอลที่มีอนาคตไกลและเป็นที่รักของเพื่อนๆคนสนิทอย่างมากแต่เป็นที่น่าเสียใจที่หวานเจี๊ยบต้องจากไปก่อนวัยอันควรหลังพบเสียชีวิตในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ